สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเดินป่ามีดด้ามประกบนะครับด้ามฟูลแทงนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้ยังเป็นชุดราคาโปรโมชั่นนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ ยังไม่มีจับจองนะครับรีบเลยนะครับเพราะว่าใกล้จะ หมดราคาโปรโมชั่นแล้วนะครับสิ้นเดือนนี้เองนะครับ30 กันยายนนี้นะครับ ราคา 1,000 ละ 1,220 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็จะมีเป็นมีดแคมป์นะครับแล้วก็มีดอิเนบแล้วก็คัตติ้ง แล้วก็แรมโบ้นะครับผม นี่ครับ มีอยู่2 4 6 8 2 4 6 8 9 เล่มนะครับ เล่มสุดท้ายมีดแรมโบ้ที่ขัดขาวตัวนั้นเล่มละ 1,300 บาทนะครับมีเล่มเดียวนะครับราคา 1,300 บาทนะครับนอกนั้น 1,200 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่ 1 กันนะครับ เล่มที่1นะครับเป็นมีดแคมป์นะครับ ใบกว้างมากเลยนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ 10.8 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วนะครับ สันโดยประมาณนะครับอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ตัวนี้จะแต่งคมหลอกตรงสันนะครับ สวยนะครับ ปาดผิวสวยงามนะครับ ด้ามนะครับมาดูด้ามด้ามเป็นไม้พยุงนะครับ คือเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพื่อนๆทั้งหมดที่วางเรียงอยู่นะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ และด้ามที่เห็นทั้งหมดก็จะเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ เล่มที่2ครับ ตัวนี้จะออกเป็นคล้ายๆแคมป์ โบวี่นะครับไปทางโบวี่นะครับ ความยาวอยู่ที่11นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 5.5 มิลนะครับ 5.5 มิลไล่ปลายนะครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวานะครับนี่ครับ ทำคมหลอกแล้วหลังแอนทรงปลายคล้ายๆกับโบวี่นะครับ ด้ามนะครับนี่ครับด้ามไม้พยุงเป็นส่วนของ รากนะครับแล้วก็ ตาไม้ด้วยนะครับเป็นตาด้วยนะครับ เนี่ยลายมันจะสลับกันสวยงามมากนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหมุดโมเสสนะครับ ตัวนี้เรียกว่าหมุดทองเหลือง ตัวนี้เป็น หมุดรูร้อยเชือกนะครับ ยึดหมุดอยู่ทั้งหมดอยู่5จุดนะครับ2 3 4 5นะครับ ก่อนยึดหมุดเนี่ยเราประกบด้วยกาวอีพ็อกซี่ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตอกหมุดนะครับ เล่มที่2นะครับ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูกันไปนะครับ ดูช้าๆค่อยๆเลือกครับชอบเล่มไหนก็ทักทายนะครับซื้อเล่มนั้นได้เลยนะครับ เล่มที่3ครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่ 10.8 ครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วครับ สันอยู่ประมาณ 5.5 มิลครับ นี่ครับสวยนะครับปาดผิวตัวนี้เป็นทรงแคมป์ ออกไปทางเหน็บนิดๆนะครับ สวยนะครับ ด้ามครับ นี่ครับเล่มที่3 1,200 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เล่มที่4ครับ ความยาวครับ11 นิ้วครับ ความกว้าง 2.3 ครับ สัน 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ปาดผิวด้านขวา ด้ามครับตัวนี้เป็นลายคลื่นนะครับ ออกโทนดำเข้มนะครับ มีลายสลับนะครับ นี่ครับเป็นลายคลื่นนะครับ สวยนะครับ เล่มที่4นะครับ มาดูเล่มที่5กันนะครับ เล่มที่5เนี่ยเป็นทรงออกแคมออกกึ่งแคมกึ่งเหน็บนะครับเนี่ยสวยครับ ท้องเว้านิดๆนะครับนี่ ตัวนี้จะไม่หย่อนมากนะครับ ความยาวของใบมีดตัวนี้อยู่ที่12 นิ้วนะครับมาแบบยาวเลยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.5 ครับ ใหญ่ยาวนะครับ สันอยู่ประมาณ 5.5 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ปาดผิวด้านขวาสวยงามนะครับไม่มีตำหนินะครับ ด้ามครับ มาในโทนดำลายๆนะครับเข้มๆนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ นี่คือเล่มที่5นะครับ มาดูเล่มที่6ครับ เล่มที่6ออกทรงแคมป์นะครับ ความยาวอยู่ที่ 10.7 นะครับ ไซส์ปานกลางแต่ใบมันกว้างครับน่าใช้นะครับ กว้างอยู่ที่ 2.3 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้ายนะครับ ปาดผิวด้านขวานะครับ ด้ามครับ รับประกันว่าที่คัดมาเนี่ยครับหรือว่าที่ผ่านมาดีกว่าครับ ลายด้ามสวยทุกเล่มนะครับ เอาละครับเล่มที่6นะครับ 1,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่7ครับ อันนี้จะออกเป็นทรงออก กึ่งแคมป์กึ่งเหน็บนะครับ กลิ่นอายมาทางอีเหน็บเยอะหน่อยนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.4 นะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ นี่ครับปาดผิวด้านซ้าย ปาดผิวด้านขวาครับ สวยงามนะครับ นี่ครับเสน่ห์ครับลายด้ามครับ สวยนะครับ ไม้พยุงนะครับสีออกน้ำตาลอ่อนซีดๆนะครับ ลายสวยนะครับ เล่มที่7นะครับ ชอบเล่มไหนทักทายมาได้เลยนะครับราคานี้นะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ ใครที่ยัง ไม่ได้หรือว่าไม่รีบจับจองนะครับเดี๋ยวช้า หมดนะครับอดนะครับ ตัวนี้เป็นคัตติ้งนะครับ ความยาวอยู่ที่ 11.8 นะครับ ความกว้างที่ 2.6 นิ้วนะครับแม่ ใบกว้างสะใจเลยนะครับเนี่ยครับ เวลาฟันแม่น่าใช้นะครับ ปาดผิวด้านขวานะครับ ด้านซ้ายนะครับ สวยงามสม่ำเสมอนะครับด้ามครับตัวนี้เป็นลายตาไม้เลยนะครับนี่ครับ เป็นลายที่ถักไปถักมาเลยนะครับสวยมากครับ นี่ครับด้านนี้ครับ ดูคล้ายๆกับลายงูเหลือมนะครับ เนี่ยครับ สวยนะครับ เหมือนลายงูเลยนะครับ 1,200 บาทครับมีดคัตติ้งนะครับ เล่มสุดท้ายครับ 1,300 ครับ แรมโบ้นะครับ เป็นงานขัดขาวนะครับ 1,300 บาทนะครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่นะครับ 12.2 นิ้วนะครับ ความกว้างที่ 2.6 นะครับ ใบใหญ่สะใจจริงๆนะครับ สันอยู่ที่ 5.5 มิลนะครับ ตัวนี้มาในงานผิวขัดขาวนะครับ สวยดูใบมีดดูด้ามนะครับ นี่ครับ ลายคลื่น เหมือนกับขนแมวนะครับ สวยนะครับ นี่ครับ คือเราถ่ายกันแบบ ง่ายๆเลยนะครับไม่ได้ลงน้ำมันด้ามนะครับ ถ้าลงน้ำมันด้ามเนี่ยมันจะเงาวับสวยนะครับ แค่นี้เอาแบบง่ายๆแบบธรรมชาติเลยให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ 1,300นะครับแลมโบเล่มสุดท้ายนะครับ มา ชอบเล่มไหนดีครับเพื่อนๆครับ ชุดนี้มี9เล่มราคาโปรโมชั่น มีอยู่เล่มเดียวนะครับ 1,300 นอกนั้น 1,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับตอนนี้ก็กลางเดือนแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่วันแล้วครับราคานี้นะครับ 1,200 บาทนะครับ มา โอเคครับวันนี้ขอจบการรีวิวมีดเดินป่าด้ามประกบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ